ฟ้อนก๋ายลาย ผสมผสาน สีแดงนั้นเด็กยังไม่จบ สวยงามมาก ผ้าสบายสีชมพูศิษย์เก่า บนเวทีเช่นเดียวกันเพิ่งจะจบ และจบไปแล้วสวยงามมาก การฟ้อนก๋ายลาย เป็นการแสดง ของชาวภาคเหนือ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ถ้าจะถามว่า ศิลปะล้านนามีมากมาย แต่การที่จะนำตรงนั้นเข้ามาสืบสาน คงจะลำบาก นั่นหมายความว่า จะต้อง มีคนคอยมาขยาย อยากให้ผู้พี่ที่อยู่วิจิตรศิลป์ เป็นเพื่อนของครูเจ หรือน้องเจที่เป็นน้องชายของครูวาสนา อาจได้เชิญมาไล่ลำ กับน้องๆจะได้ไหมคะ ในชุดฟ้อนก๋ายลาย ความอ่อนช้อยของการฟ้อนรำนั้น ท่านจะสังเกตดูนะคะว่า จะแสดงออกในเรื่องของสรีระ สวยงามจริงๆค่ะ อยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติ ปรบมือเป็นกำลังใจให้ว่าที่พระเจอีกครั้งค่ะ โอ้ขอบพระคุณค่ะ ก็คงพระเจว่าที่พระเจก็จะต้อง ไป สั่งสมวิทยายุทธ นะคะ ในศีลทั้งหมดสองร้อยกว่าข้อ ให้ได้บุญให้คุณพ่อและคุณแม่ให้มีความสุขตลอดไป ค่ะเป็นการแสดงที่สวยงามมากๆถามว่าฝึกยากไหม ยากค่ะท่านท่านมองดูนะคะว่าเบสิก ความอ่อนช้อยของการแสดง ของเด็ก ของผู้ที่จะแสดงนั้น จะใช้อารมณ์ สรีระบ่งบอก ถึงช่วงของการแสดง สวยงามจริงๆค่ะ ส่วนชุดบนนะคะก็จะเป็น ศิษย์เก่า และเป็นศิษย์ที่เพิ่งจะจบ สวยงามจริงๆค่ะท่านค่ะ ค่ะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากครูเจครูจีรพักษ์ลือเมืองของเราค่ะ ค่ะตรงนี้เทพเทวดาทุกพระองค์ ท่านก็จะมีความสุขเมื่อเห็นการฟ้อนรำของมวลหมู่มนุษย์ที่ได้ฟ้อนถวายให้ท่าน ค่ะจะมีความสุข สุขสมโดยเฉพาะหลังวันสงกรานต์และต้อนรับในการอุปสมบทในครั้งนี้ถือว่าเป็นการอุปสมบทครั้งยิ่งใหญ่ของวัดล้อมแรดณพัทธสีมาวัดล้อมแรดค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะจบไปแล้วนะคะ